แต่อตอนนี้เรามาที่หอดสถานที่ท่องเที่ยวนะครับสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เนาะประจำคูบ้านคูเมืองของเมืองทักแขกแขวงขมวนนั่นอบอกเฉพาะนวโร่รวมก็แม่นทองซอปป่าลาวสถเนาะตอนนี้พี่น้องโอ้ยไายแขกต่างบาทไทยเมืองกำกามาเยี่ยมมายามาสม้มถนนนี้ทางเขาพระธาตุท่าเขาพระธาตุาาาอ่ามียังไงเนาะอันที่ขั ซีโคตะบองอืมขั้นเฮียนนึกซื้อมันช่มีหูด้วยปึ๊บด้วยตะกี้ก็ไปตามหาอันั่นว่าจะได้ยุบมีไปปดตรงมีเออตรงมีใส่สินตัวไม่ใส่สินใช้ยังไงดูยิดยเกือบเละเกือบใส่ได้เลยเลยบอกโอเคเอาเอาเมยยิ่งใส่สินเด้อะเดี๋ยวเม่ยิ่งเป็นมาให้ผู้ชายเขาก่อน โดยไอ้โค้ดิ้งนะดูโอ้พีน่นะประทาตุสีโคตะบองเดี๋ยวเอาพาทีมงานมาอยู่นี่ไหมวะเขามาปุ๊บอันนไม่ยิ่งตง้องได้เซาซินได้ยวอย่างเดิมแม่ว่าแต่ละจุดมันมีอันนั้นคือกันไอ้ทันทิ้งห้างก็คือกันไม่ยิ่งถึงแต่เซาซินเซารยังอยู่นี่นะท่านาโอ้เท่าไ่า ง,ง่ามไรพุทธิ์เห็ุไมง่ามไรเดินเนี่ยบูรณะเป็นบอลทองเทียวหลากหลายทัดบัตรสีโคตรตะบองโอ้ตัวนี้มีหนาไม,ม่ยันาหรอตัวนี้หนามัมนบุนีน่ ไปแล้วยังไปดูไทยหุบอยู่หนบาดนี้เนี่ยจ่คือนอประทาดสีโคตรตะบองไม่อยากมืดได้ทางนหนมืดนะนี่นามันชีมืดก็ได้นี่เออมันมันนั่งไปยัางไงคาือไปทางหลด ยังประดจบเออท้งทงสี่เลยพอปไปทายไปทายยุบบันได,ดพูดเลยอ่าัตินขอ่่งพ่กอนชิงสักซิ์คูบ้านคูเมืองอ่านี่ดิโอ้ยงามแห่งบันนี่แหละบิว เออนี่หนึสองสเออหนึสงามนี่หนึ่งสองสามโอเคงามไรยาจะมาร่วมกันนะก็ทายร่วมกันมาเนียอืมเอาหนึ่งสองสามหนึาโอ้ยถักายผัก อ,ไไอะเพิ่นนรถอยู่ยังดดคอยไม่ยังคอยนยใจเรียบ้อยแล้วนะคอยบริหนากไปซะเอามาเพือกันละอืมเาราขอชีเป็นเป็นนาข้าวหยดิอ่าม,มีไปธา,า,ายคอยไดน้นาขาวกวเกือไปหน่อยเกลือนี่นเกรือร้อมน,นี่นะเครเือน่ะุสุภาพมจะต้องสะอาดบริสุทธิ์นี่เนี่ยคว่นั่น่ hmm <laughs>